สิงโต ไปไป
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพา มาดูวิธีการให้อาหาร อนุบาลของลูกปูนะครับ เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเล่าให้ฟังเลยนะครับ
มานี่
ครับ อันนี้คือไข่แดงครับ ทำไข่แดงมันละลายน้ำ นี่ครับ ไข่แดงไข่ไก่ครับ
อืม
บางคนก็ใช้ไข่เป็ดไข่เป็ดโปรตีนจะสูงกว่า แล้วก็ให้ไปเลยครับ ก็หยดลงไป ต้องหยดเยอะครับหยดเยอะเดี๋ยวน้ำเสีย หยด นิดๆครับ แล้วเขาก็จะมากินเอง หยดเป็นจุดเป็นจุดให้ นี่ครับ
เอ๊ะมันมากินไหม
นี่ครับ นี่ กำลังกินเลยเนี่ย นี่ เห็นไหม
เอา
เห็นปะ
เอาไฟออกนิดนึง อันนี้คือปูเล็กนะครับ เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆ
นี่นิดนิด ลองกิน
เอาไฟเข้าไปใกล้นิดนึง แต่ไม่ต้องโดน โอเคประมาณนี้แหละ เนี่ยครับปูมันจะคาบเดิน นะครับแย่งกัน
มันจะแย่งกัน
นะครับไข่แดงคาบไปแล้ว อันนี้อายุกี่วันนะครับเนี่ย
อันนี้7 วันลงเดินครับ
อันนี้คือ7 วันจากลงเดินนะครับ นี่ดูฝั่งนี้สิ นี่ครับมันกำลังมากิน หลายตัวเลย มีอย่างอื่นอีกไหมครับที่จะให้มัน
แล้วแต่ครับแล้วแต่สูตรของทางฟาร์มแต่ละที่เขาให้บางคนก็ให้เป็นปลาป่น บางคนก็เป็นลำ บางคนก็มีสูตรอาหารของตัวเอง
มีปลาป่นมีลำก็ได้ใช่ไหมครับ
บางทีก็เป็นอาหารปลาดุกแต่บดละเอียด
ไหนเอาใส่ตรงอีกนะ
หายอย่างไรเนี่ย
หยดไปหยดไปทั่วๆ เดี๋ยวเขาก็จะออกมาเขาได้กินเขาก็จะออกมากิน หยุดไปเรื่อยๆหยุดไปทั่วๆ
นี่หวก
มาตะใน นี่ครับนี่กำลังกินนะครับ นี่
นี่ปูอายุ7 วันนะครับกิน ความยาวน่าจะประมาณ2 มิลนะครับความกว้างของลำตัว นะครับโดยเฉลี่ยนะครับ มีตัวหนึ่งน่าจะประมาณ5 มิลครับที่เจอ
น่าจะกินเก่งเขา น่าจะกินเก่ง ปูจะ <coughs> ช่วงแรกๆปูจะ โตไม่เท่ากันนะครับ แล้วแต่ตัวบางตัวกินเก่งก็โตเร็ว พอ1 เดือนเราก็จะมาคัดไซส์ทีนี้1-2 เดือนเราก็จะมาคัดแยก ตัวโต ตัวเล็ก
ครับให้อาหารลูกปูเลยมีตัวอื่นอีกไหม ไหนลองส่องมาตรงนี้หน่อยครับ นี่ไอตัวเยอะๆนี่เยอะๆนี่ เอาส่องไฟใส่เลย นี่นะครับปูออกมาทานนะครับทานอาหาร อันนี้กี่วันนะครับถึงจะเอาไปปล่อยลงบ่อ
ตัวนี้ผมว่าจะเลี้ยงสัก2 เดือน
2 เดือนในนี้2 เดือนแล้วก็เอาไปปล่อยลงบ่อ โอเคครับ
ปล่อยลงบ่อให้เขาอยู่ตามธรรมชาติ
ว้าว ส่องตรงนี้หน่อย
เห็นบ่ล่ะเนี่ย
โอเคครับนี่นะครับคือการให้
อาหาร
ครับให้อาหารปูนะครับก็ ให้วันละ
วันละครั้งตอนเย็น
ครั้ง
วันละครั้งตอนเย็นหรือบางทีเราต้องดู ถ้าเกิดว่าอาหารยังไม่หมดเราก็ไม่ต้องให้ไม่งั้นถ้าเขากินเหลือน้ำจะเสีย ทำให้ปูตาย
ว้าว โอเคครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับใครมีข้อสงสัยคอมเมนต์สอบถามได้นะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ